ครับผมโอ้นับแปดไม่รู้ครับผมโอ้โหตายแล้ว
โอ้
นี่ครับผม ผู้ท้าชิงคนแรกนะครับผมคือ challenge ผมนะใครสามารถน็อกคนในทีมผมได้นะครับผม คนใดคนหนึ่งนะจะได้สมาชิกฟรีหนึ่งปีนะมาเล่นยิมเล่นอะไรก็ได้หมดทุกอย่างเลยนี่เขาบอกขอเลือกนี่กันหน้าอ่อนเฟกไฟจุนะครับผมนี่เป็นไงคุณคุณไหวไหมเนี่ยเราได้ซ้อม
มั้งครับ
ก็อันดีๆนะสมาชิกหนึ่งปีนี่โอ้โหเยอะนะ
หมื่นหมื่นกว่าบาท
เป็นหมื่นนะครับผมไอ้นี่ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกมาดิ
เฟิร์สครับเฟิร์ส
เฟิร์สเฟิร์สมาไหน
นนทบุรีครับ
นนทบุรีเออกว่าจะตอบได้ทำไมทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกซอยจุตัวมันเล็กสุดแล้วใช่ไหมหรือยังไง
น่าจะนะครับ
ไม่เลือกกูไม่เลือกติกวมเลย
นะเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เงี้ย
เออบาร์กี้ตัวเล็กเนี่ย
โอ้คนนั้นไม่ได้
เอออ่ะหนึ่งยกสามนาทีนะมาเน่มาเน่เดี๋ยวโอ้โหดูกล้ามใหญ่เลยนะผมมาหนึ่งยกสามนาทีนะผม น็อกได้เอาไปเลยสมาชิกหนึ่งปีเดี๋ยวกูแถมนวมนี่ที่ได้คู่หนึ่งนี่นี่ สมาชิกเนี่ยใครสมัครสมาชิกก็แถมนวมให้คนละคู่นะนี่เดี๋ยวมันน็อกได้เดี๋ยวให้นวมคู่หนึ่งด้วยอ่ะมา เอา จับเวลา ชก เอาละครับจะได้หรือเปล่าสมาชิกหนึ่งปีจะคุ้มไหม ขอหมอนนะครับขอหมอนให้คนดูด้วย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เอาดิหนึ่งปีเหรอแต่เอาไปหนึ่งวันก่อน ไงเราไงเรา เห็นหน้าอ่อนนี่มันจะล่อเลยนะ เอาชก โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
หนึ่ง สอง
โอ้โห
สาม สี่
มึงก็โหดเกิน
ห้า
โอ้โห
หก
เก็บมานาน
เจ็ด
อ๋อเห็นมานานแล้ว
โอเคครับผมโอ้นับแปดไม่รู้ครับผมโอ้โหตายแล้วสมาธิหนึ่งปีไม่ได้เอางี้ไอ้น้อง การที่จะน็อกพวกพี่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ย คิดที่ว่าจะน็อกได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
น้องกูเพิ่งตื่นเมื่อกี้
มันมันไม่เหมือนกับดูการ์ตูนนะน้องเอางี้ถ้าอยากเก่งขึ้นนะ เดี๋ยวมาเรียนที่นี่เดี๋ยวให้ gift voucher เรียนฟรีครั้งหนึ่งโอเคป่ะเรียนกับเสียงอ้วมเสียงอ้วมอะไรวะ
กินข้าวกินข้าว
นี่เดี๋ยวให้ gift voucher เรียนฟรีครั้งหนึ่งอันนี้เรียนฟรีกับสมาชิกยิมนี่มันแยกกันนะผมเดี๋ยวให้เรียน ที่ที่สากลเสียงอ้วมเลยจะได้ยืนได้หน่อยโอ้โหมายังไม่ถึงนาทีครึ่งเลยร่วงแล้ว
สภาพอันนี้เตรียมหรือเปล่าครับแกล้งแกล้งหล่นหรือเปล่า
โอเคครับ challenge นี้นะใครอยากกดทีมผมนะผมกดทีมว่าผมน็อกได้นับได้สมาชิกฟรีหนึ่งปีครับผมแถมนวมให้คู่หนึ่งด้วยแต่ถ้าไม่โดนน็อกเอ้ยแต่ถ้าน็อกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมีไม่ต้องมาไม่ได้มาฟรีแน่นอนเราจะมี gift voucher เรียนมวยฟรีหนึ่งครั้งนะผมให้นะอ่ะจัดไปตบมือให้น้องเขาหน่อยเร็ว
เอ้ยกอดกันกอดกันกอดกัน เฮ้ย